แอะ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 ข้าคือโจรจับเด็กปลอมตัวมา ตอนนี้ฉันจับเด็กๆขังไว้ในห้องทั้งสี่ห้อง เจ้านะคุณ กัปตันกางเกงในถ้าอยากช่วยเด็กๆ ต้องทำภารกิจให้ครบทั้งหมดสี่ด่าน
Nakhun Review กักกุง
น้องคุณ วันหยุดนี้นะ น้องคุณอะชอบมานั่งเล่นหน้าบ้านนะ เพราะว่าหน้าบ้านแบบเนี่ย ร่มรื่น แล้วก็จะมีไอ้เต้าหู้ เต้าหู้มานั่งอยู่ตรงนั้นน่ะ เดี๋ยวดูซิเต้าหู้ทำอะไร
ดันติตาหู
คุณเสียงอะไรอะ
ช่วยฉันด้วยนะคุณฉันไม่อยากโดนจับ มันเรื่องอะไรกันเนี่ย ฉันโดนจับไปอยู่ในห้องเลยสิครับ ใครก็ได้ช่วยฉันด้วย เอ้ย ถือว่าช่วยหน่อยนะ
น้องคุณเกิดอะไรขึ้นหรอ
ข้าคือโจรจับเด็กปลอมตัวมา ตอนนี้ฉันจับเด็กๆขังไว้ในห้องทั้งสี่ห้อง เจ้านะคุณ กัปตันกางเกงในถ้าอยากช่วยเด็กๆ ต้องทำภารกิจให้ครบทั้งหมดสี่ด่าน หากุญแจไปช่วยเด็กๆออกมา เจ้าจะทำได้หรือไม่ นะคุณ แอะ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  ภารกิจที่หนึ่งเจ้าต้องไปเจาะลูกโป่งและหากุญแจ มาช่วยเพื่อน
โอ้ยต้องไปเจาะลูกโป่งน้อง
นี่นะ กุญแจนะ
เอาสิ
จะอยู่ในลูกโป่งนะน้องคุณจะต้องโยนลูกโป่งให้แตกเพื่อหากุญแจอยู่ในลูกโป่งนี้นะทุกคน อุ้ยมีไหมอะไม่มี
ไม่มีเอาอีกสิ
มันมีอยู่ในลูกไหนดูสิ มันไม่แตกอะต้องโยนให้แตกนะเธอ มีไหมอะ ไม่มี นี่อันนี้มันมาก เหยียบเลยคุณ อุ๊ย <laughs> อ้าวโยนไปเหยียบ โอ้ยคุณเหยียบเหยียบเหยียบอีกข้างหนึ่ง เหยียบ เหยียบ โอเค อีกข้างหนึ่ง ข้างหนึ่งเนี่ยเนี่ย เจอแล้ว เจอแล้ว
มันจะเปียกหมดเลย
อ่ะมันอยู่ในลูกโป่งเนาะอ่ะเจเจช่วยแกะให้หน่อยได้ไหมอ่ะ
มาแกะดูสิ ทำไม
หยิบออกมาสิกุญแจน่ะ
ดูดิกุญแจหมายเลขเท่าไหร่อ่ะน้อง
หนึ่ง
นี่ชูกุญแจให้ดูก่อนเลขที่เท่าไหร่
สอง สามสี่
อ้าวกลับหัวอีกเลขที่4ไปเปิดห้องกันดีกว่าไปเร็ว
ไปเร็ว ห้องไหน
ห้องที่4ไง ห้องข้างล่าง
ไปเร็วเดินไป
ได้แล้ว
ได้ไหมได้ไหมเจ๊เจ๊ช่วยน้องหน่อย
ได้ยัง หมุนฝั่งนี้ เออ
เจ๊อุ้ยออกแล้ว เฮ้เจอเพื่อนๆยังเจอแล้วเจอโดเรมอน โดเรมอนช่วยโดเรมอนได้แล้วน้องคุณ ฟังก่อนปริศนาที่สอง
ภารกิจที่สองเป่าที่เป่าเพื่อหยิบป๊อกกี้เอามาใส่ถ้วย
อ่ะม้วนเข้า
ยังไม่ได้เลย โอเคปล่อย โอเค อุ้ยได้แล้วได้แล้ว
เหมือนช้างเลยอะจุน <laughs> เก่งอ่ะ
โอเคหนึ่งอันไปต่อไปต่อ
เอาเร็วๆเร็วๆอีก 3 อันแป๊บเดียว
ไปต่อไปต่อ
อุ้ย
อันนี้ก่อน
อ่ะ อุ้ยเก่งอ่ะน้องเล่นได้ด้วยอ่ะน้องเก่งอ่ะ
ไปต่อไปต่อ
เอาเร็วเร็วจะได้ไปหาไปเอากุญแจ
โอเคปล่อย โอเค
อ่ะใส่
เอาไปก่อนเดี๋ยว
โอเค
ลบไปเลยนะอย่าเพิ่ง
อ่ะต่ออีกอันนึงเองอีกอันนึง
จุนหมุนที่ด้านอ่ะเอามาเอามาอุ้ยยากจัง
อ่ะ มันไม่โดนตรงนี้นี่มันดี เออนั่นแหละ <laughs> อาใส่
ว้า
ว้าว
วเสร็จแล้ว
ได้ครบแล
โอเค้แล้ว
ว
มาจุนจุนเขาให้คำใบ้มาแล้ว
คำใบ้ก็คืออยู่ที่ชินจัง
อยู่ที่ชินจังเหรอ จุนลองไปหาซิชินจังอยู่ไหนอะ ชินจังอยู่ไหน
ไหน หาย
เจอไหม ชินจังแล้วกุญแจอยู่ไหนล่ะ
กุญแจอยู่ไหนหาดูซิอยู่หาให้ทั่วก่อน
อยู่ในโอ่งไหม เบาๆ
เจอแล้วกุญแจ หมายเลขอะไรไหนชูก่อนห้องที่เท่าไหร่ ห้องที่หนึ่งไปห้องที่หนึ่ง
ห้องที่หนึ่ง
ห้องที่หนึ่งอยู่ไหน ไปเลยไปเลยจ้า ห้องที่หนึ่งห้องที่หนึ่งน้องคุณ อ่ะเปิดได้ไหม ให้เจเจช่วยไขให้
ทำอะไรอ่ะ
มา ฝั่งนี้ฝั่งนี้
ฝันนี้
อ่ะแล้วก็หมุนทางฝั่งนี้
อ่ะแล้วก็
โอเคได้แล้ว
อ่ะบิดเลย เจอแล้ว เจอแล้วเจอแล้ว
ต่อไปก็คือกินปลาเส้นอย่าให้ขาด ต่อไปก็คือกินปลาเส้นอย่าให้ขาด
กินไม่ต้องห่วงเขาหรอก
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆเอาเข้าปากก่อน
เรื่องกินไม่ต้องห่วงน้องคุณนี่ปลาเส้นนะเด็กๆดูสิ เป็นโร
จะขาดไหมอ่ะ
ปลาเส้นโรห้ามทำขาดนะน้องต้องค่อยๆเคี้ยวแล้ว
ค่อยๆเคี้ยวเคี้ยว
กินไปเรื่อยๆนะเคี้ยวให้ละเอียดก่อนนะครับ ปลาเส้นโรภารกิจกินปลาเส้นโรดูนะ โหเด็กๆดูปลาเส้นนะนี่น้องคุณจะทำให้ดูนะมันยาวมากเลยนะ
ห้ามขาดนะห้ามขาด
ปลาเส้นยาวมากเลยนะยาวมากเลยดูดิดูดิเจ๊ถือดินี่จะหมด้แล้ว
ระวังขาด โอ
นี่น้องคุณกิน ภารกิจต่อไปนะที่จะช่วยเด็กๆที่ถูกขังอยู่นะดูปลาเส้น คนกินก็กินไปอ่ะ จะหมดแล้วนะภารกิจกินปลาเส้นของน้องคุณปลาเส้นโร เรื่องกินไม่ต้องห่วงนะน้องคุณทำได้ทุกภารกิจนะถ้าเป็นของกินเนี่ย หมดแล้ว
เย้
เรียบร้อยเย้
เราจำบ้านกัน
กุญแจอยู่ที่ลูกอมยักษ์หลังบ้าน
นี่สนุกสนาน
สนุกสนานชอบ เอาลูกอมยักษ์หลังบ้านดูให้ทั่วก่อนอยู่ตรงไหน
ตรงนี้หรือเปล่าอ่ะชั้นโต๊ะมีไหม
นี่ไงคุณ
ไหน
นี่ไงลูกอมยักษ์
หยิบออกมาหยิบออกมา
ดึงดีๆลูกเดี๋ยวของร่นลูก
โดนส้มทิ่ม
ทำอะไรไหม
ไหนกุญแจ
นี่ไง จุนจุน
เจอกุญแจหรือยังน้องคุณ
เคาะทีเดียวล่วงเลย กุญแจอยู่ไหนน้องคุณหมายเลขอะไรดูสิ หมายเลข2ห้องที่2ไป
ไหนอ่ะ
ห้องที่2นี่ห้องนี้ ได้แล้ว
แล้ว
เปิดได้แล้วนะ
อยู่ไหนอะ
เจอแล้วเจอพี่หมี นี่ไง
นะครับเอิญ
เจอพี่หมีแล้ว
ไหนครับเลย
เจอพี่หมีช่วยพี่หมีได้ละ
ละมีเลย ละ
ช่วยได้แล้วช่วยได้แล้วตอนนี้เราเสร็จภารกิจไป3ด่านแล้วนะเด็กๆเดี๋ยวจะไปด่านสุดท้ายกันเดี๋ยวเรามาฟัง
เลย
คำใบ้ก่อน
จุนเริ่มเลยกดเลย
หาไข่ในเต็นท์เพื่อเอากุญแจที่อยู่ในไข่มาเปิดห้อง
อุ้ยไข่เยอะแยะเลย น้องคุณหากุญแจก่อนเร็ว หากุญแจ
กุญแจอยู่ในไข่
ไปช่วยเพื่อนก่อนเร็วๆอยู่ไข่ใบไหนเนี่ย
กุญแจอยู่ในไข่
เร็วๆมันอยู่ในใบไหนเร็วๆเข้า แล้วหยิบได้แล้วหยิบออกมาให้แม่ดูก่อนนะ เดี๋ยว อันไหนอันไหนอันไหน อันนี้เหรอเฮ้ยแม่นจังอะนี่เด็กๆจริงๆด้วย
จอหนูอยู่
นี่
นี่ไง
ไหนอะ
อันสุดท้ายเบอร์อะไร
ขอดูหน่อยเลขอะไร
เลขอะไรเบอร์อะไรครับ
เลขอะไรจ๊ะเลข3ห้องที่3ไปเลยไปเลยไม่ต้องรอฉันตามเธออยู่
แบบนี้
นี่ห้องเล็กนี่ ไขได้ไหม ไหนอะเพื่อนเธออยู่ตรงไหน นี่ไงช้างน้อ ย
Oh my god!
จุนจุนช่วยช้างน้อยได้แล้ว เก่งมากเลย ตอนนี้เราก็ช่วยเพื่อนๆครบทั้งหมดแล้วนะ สี่ตัวตุ๊กตาสี่ตัวช่วยครบหมดแล้วน้องคุณเก่งมาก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 เลยตอนนี้น้องคุณขอตัวไปกินขนมก่อนนะบ๊ายบายบ๊ายบายก่อนเร็วน้องคุณ บาย
อย่าลืมจะด้วยนะ อย่าลืมนะบ๊ายบาย